ปูอลาสก้านะคะทุกคนทุกคนเห็นป้ามันใหญ่กว่ามือเมย์อีกอะทุกคน สุด ใหญ่สุด How to say กะลากะลา in Thai? ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Mary
Very Chanel.
Yeah! Woo! What are we going to do tonight, baby?
Eat lots of seafood.
คืนนี้นะคะ เราจะไปกินกุ้งถังออสซี่ ซึ่งคล้ายๆกับกุ้งถังที่ไทยแหละมั้งเห็นใน Facebook นะ แต่ว่าคิดว่ามันคงจะเป็นรสชาติของคนออสเตรเลียคนออสซี่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปลองกันว่าเป็นยังไงนะคะ เดินทางจากบ้านเมย์ไปที่นู่นคือไกลมาก How many minutes? Ratio
One hour.
One hour โอ้โห มากกว่า สี่สิบ นาทีนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราไปไกลมากเพื่อไปกินเลยนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ ทุกคนคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตรงนี้แล้ว Seafood Master จะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านเลยนะคะ ไม่รู้นะคะว่าเราจะเข้าได้ไหม เพราะว่าเรา book ตอนหกโมงครึ่งนะคะ What time is it now? I think we can go now. โอ้อันนี้นะคะ กุ้งถังเลย Golden Basket นะคะ เหมือนกุ้งถังเหมือนไทยเลยทุกคนเห็นปะทุกครั้งที่เราเข้ามานะคะ เราต้อง sign in ก่อน ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วก็นั่งไปที่เรียบร้อยนะคะ เราออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ กุ้งถังถังที่ใหญ่ที่สุดหรือเปล่าสองกิโลสี่กรัมนะคะ เราสั่ง ในโทรศัพท์นะทุกคน ไม่มีพนักงานมารับนะ เราสั่งในโทรศัพท์เอาแล้วก็เดี๋ยวเขาเอามาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าอาหารมาแล้วมันเป็นยังไงเนาะ มาแล้วนะคะทุกคน โอ้ทุกคนคะเราก็มาแล้วนะคะ เห็นไหมโอ้เยอะมากเลย เราเทกันเลยนะคะ
Baby, it's gonna fall out.
ตื่นเต้นทุกคนกลิ่นคือแบบสุดยอดอะ เรามาลองกินหมึกเลยทุกคนเห็นหมึกไหม ทุกคนเห็นป้ามันใหญ่กว่ามือเมย์อีกอะทุกคน โอ้ใหญ่มากการปูปูอลาสก้านะคะทุกคนสุด ใหญ่สุด ทุกคน กินจนเจ็บคออ่ะ เพราะว่ามันต้องก้มอ่ะ ชิ้นสุดท้าย เป็นยังไงวะ Good ลา How do you say good ลา Good ลา in Thai?
Something อร่อยมาก
อร่อยมากมาก
มาก
มีการทำเสียงตามด้วยนะบอกมากมาก
มากมาก
น่ารักเห็นป่ะที่เรากินนะคะทุกคน นี่คือเป็นกองเลย คือแบบเหมือน เหมือนมันเล็กนะ แต่จริง ๆ คือทุกคนเห็นไหมว่ามือแม่อะเท่านี้เว้ยแต่จริง ๆอ่ะกองคือมันมันใหญ่มากทุกคนเห็นปะทุกคนคะตอนนี้เราก็กินหมดแล้วนะคะ จะเห็นว่าหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ถึงก็ถึงก็ถึงไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย